สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ พบกับช่องเกษตรกรมือใหม่ วันนี้อยากพาเพื่อนๆมารู้จักกับไทรใบสัก หรือในอีกชื่อก็คือไทรใบจิก ไทรใบซอ โดยไทรใบสักนี้นะครับ จะเป็นไม้พุ่ม เมื่อโตเต็มที่จะสามารถสูงได้ถึง สิบ กว่าเมตรเลยทีเดียวนะครับ เปลือกของเขาจะมีสีน้ำตาลปนเทา ใบเป็นใบเดี่ยวเรียงสลับกัน เป็นรูปทรงรีถึงเกือบกลมนะครับแผ่นใบมีสีเขียวเข้ม หนาและเป็นมัน ซึ่งตรงจุดนี้เองนะครับ จึงทำให้หลายๆคนนิยมนำไทรใบสักนะครับ ไปปลูกประดับตกแต่งบ้านและอาคารหรือตามในห้องนะครับ การเติบโตของไทรใบสักจะถือว่าช้านะครับ เท่าที่ผมสังเกตก็คือเดือนหนึ่งจะมีใบใหม่ประมาณ สามถึงห้า ใบ เขาจะชอบดินร่วนระบายน้ำได้ดี ปลูกได้ทั้งในร่มและกลางแดดจัดๆเลยนะครับแต่ว่าถ้าจะให้เขาชอบจริงๆก็คือแดดปานกลางนะครับ การให้น้ำจะให้น้ำน้อยนะครับ ถึงปานกลาง สัปดาห์หนึ่งก็ควรให้น้ำที หนึ่งถึงสอง ครั้งก็พอนะครับ ส่วนการขยายพันธุ์จะนิยมขยายพันธุ์ด้วยการตอนกิ่ง ซึ่งในวันนี้นะครับ ผมก็จะมาสาธิตวิธีการปลูกไทรใบสักจากกิ่งตอนให้เพื่อนๆได้ชมกันครับ กิ่งตอนที่พร้อมนำไปปลูกนะครับคือกิ่งตอนที่รากเดินดีแล้วนะครับ ให้สังเกตจากถุงตอนของเราว่ารากเดินเยอะหรือยังนะครับ ถ้าเยอะเราก็สามารถตัดไปปลูกได้แล้วนะครับ นี่นะครับ ถ้าเราสังเกตสีของรากนะครับ จะออกเป็นสีเหลืองนะครับ ก็คือถ้าเขาเพิ่งรากเพิ่งงอกใหม่ๆ เขาจะมีสีขาวนะครับ ถ้าเหลืองๆคือออกมาระยะหนึ่งกลางๆกำลังพอเหมาะสำหรับการนำไปปลูกส่วนถ้ารากเป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับ ก็คือแก่เกินไปแล้วนะครับ จากนั้นเราก็มาลิดใบออกนะครับ เพื่อลดการคายน้ำ ซึ่งตรงนี้ก็จะช่วยเพิ่มอัตราการรอดของกิ่งตอนไทรใบสักด้วยนะครับ ผมเคยปลูกกิ่งที่ไม่ได้ตัดใบออกเลยนะครับ ก็ปรากฏว่าตายก็มีเหมือนกันนะครับ เพราะว่ารากเขายังไม่แข็งแรงดีนะครับ ยังไม่สามารถหาอาหารดูดซึมน้ำได้ดีดังนั้นช่วงแรกเราก็ช่วยเขานิดนึงนะครับ โดยการตัดใบเล็มใบด้านล่างออกบ้างนะครับ เมื่อได้ตามขนาดที่ต้องการแล้วนะครับ ก็ต่อไปก็แกะถุงเพาะออกเลยครับนี่นะครับ ลักษณะเมื่อเราแกะถุงเพาะออกมาแล้วนะครับ รากก็จะมีสีเหลืองเริ่มเดินดีแล้วนะครับ แบบนี้พอเราไปปลูกเขาก็จะกระจายตัวไปต่อได้ดีเลยนะครับ เราลองก้นกระถางด้วยดินปลูกสักเล็กน้อยนะครับ จากนั้นก็เอาไทรใบสักมาวางไว้ตรงกลางนะครับ หาหลักค้ำยันให้เขาด้วย เพราะว่าเขาจะมีใบค่อนข้างเยอะ ตรงนี้ก็อาจจะทำให้ ลมพัดมาแล้วเขาโยกอะไรได้นะครับ รากก็จะขาดได้ ถ้ามีหลักช่วยยึดในระดับหนึ่งเขาก็จะเจริญเติบโตได้ดีครับ ใส่ดินปลูกนะครับ แล้วเรากดบริเวณขอบๆที่อยู่ติดกับกระถางให้แน่นนะครับ เพื่อให้เขาสามารถทรงตัวอยู่ได้นะครับ ไม่ล้มนะครับ เติมดินเข้าไปเรื่อยๆนะครับ จนเต็ม เกือบเต็มนะครับของกระถาง จากนั้นก็ใช้มือกดบริเวณขอบกระถางนะครับ อย่าไปกดตรงใกล้ๆรากตรงๆนะครับ เดี๋ยวมันจะไปดันทำให้รากขาดได้ เรากดบริเวณรอบๆให้แน่นๆระดับหนึ่งก็พอนะครับ จากนั้นก็มัดลำต้นของไทรใบสักนะครับ ติดกับเสาค้ำยัน ก็ไม่ต้องให้แน่นมากนะครับ แค่พอตึงๆมือระดับหนึ่งก็พอนะครับ จากนั้นก็รดน้ำให้ชุ่มนะครับ จากนั้นก็นำไปวางไว้ในที่ร่มนะครับ ซึ่งตรงนี้อย่าเพิ่งให้โดนแดดจัดๆนะครับ อาจจะมีโดนแสงแดดในช่วงเช้าบ้าง ช่วงเพราะว่าช่วงนี้เขายังอ่อนแออยู่นะครับ รอให้เขาปรับตัวได้สักหน่อย ส่วนต้นนี้นะครับ ผมปลูกมาได้สิบวันแล้วนะครับ จะสังเกตว่าตอนนี้รากก็เริ่มเดินแล้วนะครับ นี่นะครับ ตามขอบกระถาง อันนี้ใส่ไว้ให้เพื่อนๆได้ดู ตอนแรกก็ทำวิธีการตอนไว้ด้วยนะครับ แต่เผอิญว่ากล้องเมมเต็ม มันก็ตัดไปไม่บันทึกนะครับ ก็ถ้าจะย้ายไปปลูกนะครับ ก็ให้รออีกสักประมาณหนึ่งเดือนนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนกระถาง แล้วก็เราไปสามารถนำไปปลูกประดับตกแต่งในบ้านในอาคารได้แล้วนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจ แล้วก็หากเพื่อนๆมีข้อเสนอแนะอะไรนะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ